สถานการณ์โควิดเนี่ยหลายอาชีพได้รับผลกระทบนะคุณนันทิยา ปรากฏว่าก็ก็ต้องมีการปรับเนื้อปรับตัวกันไปในเรื่องของรูปแบบทำมาหากินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ทำงานด้านศิลปะวัฒนธรรมด้านบันเทิงเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะนักดนตรีที่เล่นตามร้านอาหารเท่านั้นนะลิเก ลิเกเองก็ได้รับผลกระทบด้วยที่พิจิตรนี่นะครับมี ลิเกคณะหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ช่วงนี้เล่นลิเกไม่ได้ก็ไม่มีรายได้เนี่ยนะครับก็ต้องปรับตัวมาเป็นการแสดงเปิดหมวกแล้วก็ขายไส้กรอกอีสานนะครับ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับบรรยากาศที่ตลาดเกษตรกรสำนักงานเกษตรจังหวัดพิจิตรนะก็มีความคึกคักเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า นอกจากร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรและสินค้าชุมชนที่นำมาขายตามปกติแล้ว ยังมีร้านไส้กรอกลิเกของนางสาวพานุมาตรอาสนะหรือเจ๊โอชาเขียว เป็นนางเอกลิเกคณะสวายหลานชายแสวงนะครับก็เป็นแม่ค้าที่แต่งองค์ทรงเครื่องชุดลิเกมาเต็มยศเลย นะครับมาทั้งขายของด้วยร้องลิเกด้วยรำด้วยเปิดหมวกด้วยนะครับทำหลายอย่างนะครับโดยบอกว่าปกติเนี่ยรายได้หลักมาจากการแสดงลิเกล้วนๆเฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่น บาทแต่พอมีโควิดมาปุ๊บเนี่ย ไม่มีงานทำไม่มีงานแสดงนะครับจึงต้องหันมาขายไส้กรอกอีสานโดยทุกวันพฤหัสบดีตัวเองและเพื่อนๆในคณะก็จะแต่งชุดลิเก มาเปิดหมวกร้องรำลิเกไปด้วยขายไส้กรอกไปด้วยนะครับเพื่อที่จะ เลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวกันต่อไปนะครับ